ช่วงแรกวันนี้นะคะเราจะไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศที่กระทบกับแรงงานไทยแล้วนะคะ โดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟของประเทศอิสราเอล ประกาศให้แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงภัย 17 เขตใกล้ฉนวนกาซาหยุดการทำงานแล้วก็เตรียมพร้อมย้ายออกจากพื้นที่ค่ะ สถานเอกอัครราชทูตไทยขอให้แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในนิคมเกษตรกรรม ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงภัย 17 เขตใกล้ฉนวนกาซาโดยเฉพาะนิคมเกษตรกรรมเนติฟ ฮาซารา เอเรส คฟาอาซา นิริม นาฮาวออส และคาเมีย หยุดการทำงานหรือภารกิจที่อาจเสี่ยงภัยจากการโจมตีด้วยจรวดหรือปืนครก จากฉนวนกาซาทันที จนกว่าจะได้รับแจ้งว่าสถานการณ์ปลอดภัย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตได้ประสานกับบริษัทจัดหางาน และเจ้าหน้าที่นิคมเกษตรกรรมที่เกี่ยวข้อง ขอให้แรงงานไทยหยุดการทำงานแล้ว นอกจากนี้ได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอล เพื่อขอให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดการเคลื่อนย้ายแรงงานไทยออกจากบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยข้างต้นไปยังพื้นที่อื่นที่ปลอดภัย โดยได้รับการยืนยันจากกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงเกษตรของอิสราเอลว่าจะเร่งเคลื่อนย้ายแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว จึงขอให้แรงงานไทยเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเคลื่อนย้าย หากแรงงานไทยคนใดประสงค์จะขอย้ายที่ทำงานใหม่ชั่วคราวนะคะ เพื่อที่จะไปในเขตอื่น ขอให้โทรศัพท์แจ้งชื่อ นามสกุล หมายเลขหนังสือเดินทาง หมายเลขโทรศัพท์ของตัวเอง พร้อมทั้งแจ้งชื่อนายจ้างปัจจุบันที่ทำงานอยู่และเบอร์โทรศัพท์นายจ้าง ให้สถานเอกอัครราชทูตทราบ โดยติดต่อผู้ช่วยทูตฝ่ายแรงงานตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่อื่น ๆ ที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะ